สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพลันฉันได้พบเธอ โอลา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  โอลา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  สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูโบนะคะ และสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูโบจะพาเด็กๆไปเรียนรู้กันในหน่วย แม่น้ำลำคลองค่ะ น้ำมีสถานะเป็นของเหลว สามารถเปลี่ยนแปลงรูปร่างได้ตามภาชนะที่ใส่อยู่นะคะ แหล่งน้ำธรรมชาติ ชีวิตทุกชีวิตบนโลกต้องการน้ำเพื่อให้มีชีวิตอยู่ได้ แต่เนื่องจากน้ำเป็นตัวทำละลายที่ดี น้ำในธรรมชาติจึงมักจะเป็นน้ำที่ไม่บริสุทธิ์ แต่เป็นน้ำที่มีสารอื่นๆละลายปะปนมาด้วย แหล่งน้ำในธรรมชาติบนพื้นผิวโลกที่สำคัญที่เด็กๆควรรู้จักมีอยู่4แหล่งด้วยกันนะคะ ได้แก่ น้ำฝน แม่น้ำลำคลอง น้ำใต้ดิน และน้ำทะเลค่ะ น้ำทะเลมีรสชาติเค็ม เรียกว่าน้ำเค็ม แม่น้ำลำคลองมีรสชาติจืด เรียกว่าน้ำจืดค่ะ ประโยชน์ของน้ำนะคะ น้ำเป็นแหล่งกำเนิดชีวิตของสัตว์และพืช คนเรามีชีวิตอยู่โดยขาดน้ำได้ไม่เกิน 3 วัน และน้ำยังมีความจำเป็นทั้งในภาคเกษตรกรรม อุตสาหกรรม ซึ่งเป็นความสำคัญอย่างยิ่งในการพัฒนาประเทศ ประโยชน์ของน้ำได้แก่ น้ำเป็นสิ่งจำเป็นที่เราใช้สำหรับดื่มกิน การประกอบอาหาร ชำระร่างกาย น้ำมีความจำเป็นสำหรับการเพาะปลูกเลี้ยงสัตว์ แหล่งน้ำเป็นที่อยู่อาศัยของปลาและสัตว์น้ำอื่นๆ ซึ่งคนเราใช้เป็นอาหาร ในการอุตสาหกรรมต้องใช้น้ำในขบวนการผลิต ใช้ล้างของเสีย ใช้หล่อเครื่องจักรและระบายความร้อน การทำนาเกลือโดยการระเหยน้ำเค็มจากทะเล น้ำเป็นแหล่งพลังงาน พลังงานจากน้ำใช้ทำรหัสน้ำ ทำเขื่อนผลิตกระแสไฟฟ้าได้ แม่น้ำลำคลอง ทะเล มหาสมุทร เป็นเส้นทางการคมนาคมขนส่งที่สำคัญ ทัศนียภาพของริมฝั่งทะเลและน้ำที่ใสสะอาด เป็นแหล่งท่องเที่ยวของมนุษย์ โทษของน้ำ ปัญหาสำคัญที่เกิดขึ้นคือ 1. ปัญหาการมีน้ำน้อยเกินไป การขาดแคลนน้ำ อันเป็นผลเนื่องมาจากการตัดไม้ทำลายป่า ทำให้ปริมาณน้ำฝนน้อยลง เกิดความแห้งแล้ง เสียหายต่อพืชเพาะปลูกและการเลี้ยงสัตว์ 2. ปัญหาการมีน้ำมากเกินไป เป็นผลมาจากการตัดไม้มากเกินไป ทำให้เกิดน้ำท่วมไหลหลากในฤดูฝน สร้างความเสียหายแก่ชีวิต ทรัพย์สินและบ้านเรือน 3. ปัญหาน้ำเสีย เป็นปัญหาใหม่ในปัจจุบัน สาเหตุที่ทำให้เกิดน้ำเสียได้แก่ น้ำทิ้งจากบ้านเรือน ขยะมูลฝอย และสิ่งปฏิกูลที่ถูกทิ้งสู่แม่น้ำลำคลอง น้ำเสียจากโรงงานอุตสาหกรรม น้ำฝนพัดพาเอาสารพิษที่ตกค้างจากแหล่งเกษตรกรรมลงสู่แม่น้ำลำคลอง ผลกระทบของน้ำเสียต่อสิ่งแวดล้อม เป็นแหล่งแพร่ระบาดของเชื้อโรค เช่น อหิวาตกโรค บิด ท้องเสีย เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของแมลงนำโรคต่างๆ ทำให้เกิดปัญหามลพิษต่อดิน น้ำ และอากาศ ทำให้เกิดเหตุรำคาญ เช่น กลิ่นเหม็นจากน้ำโสโครก ทำให้เกิดการสูญเสียทัศนียภาพ เกิดสภาพที่ไม่น่าดู เช่น สภาพน้ำที่มีสีดำคล้ำไปด้วยขยะและสิ่งปฏิกูล ทำให้เกิดการสูญเสียทางเศรษฐกิจ เช่น การสูญเสียพันธุ์ปลาบางชนิด จำนวนสัตว์น้ำลดน้อยลง ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงระบบนิเวศในระยะยาว การอนุรักษ์น้ำ 1. ไม่ทิ้งเศษขยะมูลฝอย สิ่งสกปรกโสโครก ลงไปในแม่น้ำลำคลอง 2. ควรมีมาตรการห้ามไม่ให้โรงงานอุตสาหกรรม ทิ้งน้ำเสียลงในแม่น้ำ 3. ใช้น้ำอย่างประหยัด ไม่ควรเปิดน้ำทิ้งไว้ เมื่อไม่ใช้ก็ควรปิดน้ำทันทีนะคะ มาดูกันว่าในสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูโบมีกิจกรรมอะไรให้เด็กๆทำบ้างนะคะกิจกรรมที่ 1 ระบายสีภาพให้สวยงามค่ะ เป็นภาพแหล่งน้ำนะคะ และมีเรือแล่นอยู่บนแหล่งน้ำนะคะ กิจกรรมที่ 2 ระบายสีภาพให้สวยงาม เป็นภาพแหล่งน้ำที่มีสัตว์อาศัยอยู่ในแหล่งน้ำนะคะ กิจกรรมที่ 3 วาดภาพในขวดโหลตามจำนวนที่คุณครูกำหนดให้นะคะ ภาพแรกจะเป็นภาพจำนวน1นะคะ เลข1นะคะ วาดภาพจำนวน1ในขวดโหลเลยค่ะ กิจกรรมที่ 4 วาดภาพในขวดโหลตามจำนวนที่คุณครูกำหนดนะคะ เลข2จำนวน2วาดภาพจำนวน2ลงในขวดโหลเลยนะคะ กิจกรรมที่ 5 ระบายสีภาพให้สวยงามค่ะ ถ้าเด็กๆทำกิจกรรมครบทั้ง 5 กิจกรรมแล้วอย่าลืมส่งผลงานมาให้คุณครูโบได้ชื่นชมด้วยนะคะ และที่สำคัญในภาคเรียนนี้เด็กๆต้องฝึกเขียนชื่อด้วยตัวเองด้วยนะคะ และสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ได้หมดเวลาลงแล้วนะคะ เรามาลากันไปกับเพลงนี้ค่ะ วันนี้หมดเวลา bye bye นะเธอ คิดถึงเธอเสมอโบกมืออำลา พบกันด้วยรอยยิ้มพบกันวันหน้า ยิ้มกันหน่อยสิจ๊ะโบกมือ bye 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 แล้วกลับมาพบกันใหม่ค่ะ